มาออกแล้ว ขณะนี้รักเพียงคุณเป็นตัวนำเจ้าบุญคุณเป็นตัวที่สองคุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นโกเบลโกคุณกล้าณรงค์และอาชาชัยวงศ์ ที่โค้งป้ายสามรักเพียงคุณยังเป็นตัวนำเจ้าบุญคุณเป็นตัวที่สองคุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นอาชาชัยวงศ์ โกเบลโกและคุณกล้าณรงค์ ที่โค้งป้ายที่บอกทางตรงรักเพียงคุณยังเป็นตัวนำเจ้าบุญคุณเป็นตัวที่สองอาชาชัยวงศ์เป็นตัวที่สาม รักเพียงคุณยังเป็นตัวนำอาชาชัยวงศ์เป็นตัวคุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ คุณกล้าณรงค์ได้ในผากมาเป็นตัวนำแล้วคุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สิบเที่ยวสุดท้าย คุณกล้าณรงค์หมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งสี่วินาที คุณชัยวงศ์หมายเลขสองกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกแปดวินาที อาชาชัยวงศ์หมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์สี่วินาทีครับ